สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเปิดแบ่ง two-tone ลายไฟนะฮะ เป็นคอกของ นีโม่ two-tone ลายไฟครับ ตัวผู้ 1.4 ฮะตัวเมียก็ 1.4 ฮะ คอกเดียวกันขึ้น F ต่อได้เลยฮะเกรดเริ่มต้นไม่ถึงกับ top แต่ว่าสวยครับ pattern ดี สีตัดชัดเจนแดงเหลืองฮะตัวเมีย 1.4 เหมือนกันเท่าตัวผู้เลยครับคอกเดียวกันปลา4 เดือนนะฮะ ตัวเมียนี่ผมเลือกตัวยาวไว้ให้เลยฮะเอาไว้ไปขึ้น F สบายๆ pattern สวยฮะ สีตัดแดงเหลืองสดดี เหมาะกับมือใหม่เริ่มต้นหรือ ท่านที่งบน้อยไม่ค่อยแรงฮะคู่นี้จัดให้พร้อมทำแต่ลูกไฟเหมือนกันนะครับ มันเป็นคอกเดียวกับไฟตัวท็อปเลยครับ อันนี้เกรดรองลงมาหน่อย ก็ไม่แรงมาก เอาไปทำต่อได้ครับ คู่ 699 ถึงบ้านครับ ส่วนช่องทางการติดต่อนะครับ ก็คลิกเข้ามาที่โปรไฟล์ YouTube เลยฮะมันจะมีตรงนี้ลิงก์เพิ่มเติมกดเข้าไปเลยครับ มันก็จะเป็น line ผม เป็น add line ผม โดยตรงเลยก็ทักเข้ามาใน line ก็ได้ครับ หรือถ้ายังไงตรงนี้หาไม่เจอก็ที่คลิปครับ พิมพ์กดตรงคำว่าเพิ่ม ผมก็จะวางลิงก์ line ไว้ให้ก็จิ้มมาที่ line เลยครับ เดี๋ยวจะวางลิงก์ line กับ Facebook ไว้ให้ ใครจะติดต่อก็ทักมาได้เลยครับ คลิปนี้ก็ไปแล้วนี่แหละครับกราบลาสวัสดีครับผม